ครับพบกันในส่วนที่ 2 นะครับ ซึ่งส่วนนี้จะพูดถึงสมบัติการแปลงลาปลาซผกผันนะครับ สมบัติที่จะพูดถึงนี้มันจะมีประกอบไปด้วยทั้งหมด 6 สมบัตินะครับ เราจะพูดกันทีละสมบัติแล้วกันนะครับ มีทั้งหมด 6 สมบัตินะครับ จะพูดกันทีละสมบัติ สมบัติที่ 1 ครับก็คือการเลื่อนแบบที่ 1 สมบัติการเลื่อนแบบที่ 1 ดูดีๆนะครับ เขาบอกว่างี้ครับ ถ้าเราทราบว่าลาปลาซผกผันของ f ใหญ่ได้ f เล็ก เราจะได้ทันทีว่าลาปลาซผกผันของ f ใหญ่ของ s ลบ a จะมีค่าเท่ากับ e กำลัง at คูณอยู่กับลาปลาซผกผันของ f ใหญ่ปกติ ซึ่งจริงแล้วผม prefer ที่จะเขียนแบบนี้มากกว่าเนาะ ลาปลาซผกผันของ f ใหญ่ s ลบ a จะมีค่าเท่ากับ e กำลัง at แล้วก็เป็นลาปลาซผกผันของ f ใหญ่ a เฉยๆ งั้นแสดงว่าโจทย์ที่เราจะเจอต่อไปนี้ส่วนใหญ่มันจะมีพจน์ที่มี s ลบ a แทรกอยู่ เราต้องหาสิ่งนี้ให้เจอว่าจริงๆ แล้วมันเป็นการแทนค่าลงไปด้วย s ลบ a โอเคนะครับ อย่างเช่นข้อแรกครับ ข้อแรกนี่ครับข้อแรก โอเค ผมบอกเลยว่าจริงๆ แล้วข้อแรกเนี่ยเราเขียนโจทย์ก่อน เขียนโจทย์ก่อนนะ 1 ส่วนด้วย s ลบ 2 ทั้งหมดกำลัง 3 นะครับ บวกกับ s กำลัง 4 นะครับ บวกกับ 3 s บวก 1 ทั้งหมดกำลัง 3 หารด้วย s กำลัง 4 s บวก 1 กำลัง 3 ผมบอกว่าเจออะไรวุ่นวายอย่างนี้นะครับ กรุณาแยกส่วนก่อนดีกว่า กลายเป็นลาปลาซครับของเศษ 1 ส่วนด้วย s ลบ 2 ทั้งหมดกำลัง 3 บวกกับลาปลาซ inverse ครับของ s กำลัง 4 ส่วนด้วย s กำลัง 4 หารด้วย s บวก 1 กำลัง 3 แล้วก็บวกกับลาปลาซ inverse ของ 3 ครับ นี่ 3 3 ตัวนี้ 3 3 ตัวนี้นะ ถูกไหมครับ ของอะไรครับ ของ s บวก 1 กำลัง 3 ส่วนด้วย s บวก 1 กำลัง 3 แล้วก็มี s กำลัง 4 ถูกต้องนะครับ จัดการตัดตัดกันให้เรียบร้อยนะครับ อะไรตัดกันได้ก็ตัดเนาะ อย่างเช่น s กำลัง 4 กับ s กำลัง 4 s กำลัง 3 กับ s กำลัง 3 เรียบร้อยนะครับ ตัวท้ายสุดคงไม่น่ามีปัญหามั้งครับ ลาปลาซ inverse ของ s กำลัง 4 ครับ มันก็จะต้องมีค่าเท่ากับ 3 ตัวนี้ครับ ลาปลาซ inverse ของ s กำลัง 4 ก็คือ t กำลัง 3 ถูกไหมครับ แล้วก็หารด้วย 3 factorial ถูกต้องไหมเนี่ยครับ สูตรนี้ นี่ สูตรนี้ครับ เห็นไหมครับ มันคือ1ส่วน s กำลัง4ถูกต้องไหมครับ ก็กลายเป็น3บวก1แสดงว่าข้างบนต้องมี3 fac ก็เลยต้องหาร3 fac ออก โอเคนะครับ เรียบร้อยนะ ตัวท้ายสุดไม่ยาก คราวนี้ตัวที่มันยากคือตัวไหน ดูอันนี้ครับ ดูอันนี้ มาแล้วครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วอันนี้ถ้ามองเผินๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเศษ1ส่วน s กำลัง2กำลัง3ถูกต้องไหมครับ สิ่งนี้ก็เหมือนกันดูเผินๆแล้วจริงๆแล้วมันก็คือเศษ1ส่วน s กำลัง3ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราแปลงลาปลาซ inverse กลับ มันควรจะต้องเป็น t กำลัง2ถูกไหมครับ แล้วก็ส่วนด้วยอะไรครับ2 factorial ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน หลังจากแปลงแล้วมันควรจะเป็น t กำลัง2ส่วนด้วย2 factorial เช่นเดียวกัน ถูกต้องไหมครับ แต่อย่าลืมสิว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่1ส่วน s กำลัง3ไง มันเป็น1ส่วน s ลบ2กำลัง3งั้นแสดงว่ามันก็คือสิ่งนี้ถูกต้องไหมครับ นี่ไงครับ มันคือการแทนค่า s มันคือการแทนค่า s ตัวนี้ลงไปด้วย s ลบ2มันก็เลยได้ก้อนนี้เห็นไหมครับ ถูกปะเพราะฉะนั้นคำตอบของเรามันก็เลยจะต้องคูณด้วยอะไรเข้าไปครับ e กำลัง at เพราะนั้นจริงๆแล้วมันควรจะต้องมี e กำลัง 2t ครับ แล้วก็ e กำลังลบ t ครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นสรุปคำตอบครับ ได้คำตอบเป็น e กำลัง 2t t กำลัง2ส่วนด้วย2 fac บวกกับ e กำลังลบ t t กำลัง2ส่วนด้วย2 fac ครับ บวกกับ t กำลัง3ส่วนด้วย2 fac ครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับข้อ1เนี่ยประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ หาให้เจอว่ามันเป็นการแทนค่าอะไรลงไป หาให้เจอนะครับ โอเค ลองดูตัวอย่างถัดมากันครับ ผมขออนุญาตเขียนในอีกหน้าหนึ่งนะครับ ตัวอย่างถัดมาเรามาดูตัวอย่างที่2กันครับ ตัวอย่างที่2โอ้ ผมเล็งที่ตัวส่วนก่อนเลย นี่เล็งที่ตัวนี้ก่อน ขอเล็งตัวนี้ก่อนเลยนะครับ s กำลัง2ลบ 2s ลบ3ครับแอบเขียนหน่อย s กำลัง2ลบ 2s ลบ3จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็น s กำลัง2ลบ 2s บวก1แล้วก็ลบ4 ทำไมน่ะเหรอ เพราะว่าก้อนนี้จะได้จัดกำลังสองสมบูรณ์กลายเป็น s ลบ1ทั้งหมดกำลังสองไงครับ ลบ4ก็เป็น2กำลังสองไงครับ เห็นปะ ดูเข้าท่ากว่าตั้งเยอะ โอเคเนาะ แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้แนะนำว่าให้แยกส่วนก่อน แยกส่วนก็จะกลายเป็น 3s ครับ ส่วนด้วย ตัวนั้นผมเอามาเขียนเลยนะครับ กลายเป็น s ลบ1กำลังสองลบ2กำลังสอง จริงๆแล้ว 3 ตัวนี้ก็ควรจะไปไว้ข้างหน้าด้วย โอเค แล้วก็บวกกับ 7 ครับ Laplace inverse ครับของเศษ1ส่วนด้วย s ลบ1กำลังสองลบ2กำลังสองครับ แล้วก็บวกกับ Laplace inverse ครับของ s กำลังสองครับ ส่วนด้วย s กำลังสองที่คูณอยู่กับ s ลบ1ครับ แล้วก็บวกกับ เข้าท่าไหมเข้าท่าแหละอ่ะ บวกกับ Laplace inverse นะครับ ถ้าผมดึง 2 ออก ก็จะกลายเป็น s ลบ1ถูกต้องไหมครับ แล้วก็เป็น s กำลังสองกับ s ลบ1ถูกต้องไหมครับในก้อนนี้ ถ้าผมดึง 2 ออก นี่ไง จัดการตัดกันให้หมดนะครับ อะไรตัดกันได้ก็ตัดกันซะ อย่างเช่นก้อนนี้ครับ ตัดกันครับ ก้อนนี้ตัดกันครับ เอาละ เพราะฉะนั้นครับ จัดการแปลงลาปลาซครับ อันนี้จริงๆแล้วถ้าจะเขียนให้คุ้นๆหน่อยนะครับ ก้อนนี้จริงๆแล้วมันก็คือเศษ1ส่วนด้วย ไม่ใช่เศษ1มันคือ s ครับ ส่วนด้วย s กำลังสองลบ a กำลังสอง ถูกต้องไหมครับ ซึ่ง Laplace inverse ของมันก็คือ cos hyperbolic t ครับ cos hyperbolic t เพราะฉะนั้นครับ มันก็เลยมีค่าเท่ากับ 3 ครับ cos hyperbolic ของ ไม่ใช่ t ครับ ต้องเป็น at sorry at เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยต้องเป็น 2t แต่มันมีการแทนค่า s ลงไปด้วย s ลบ1ถูกไหมครับ มันมีการแทนค่า s ตรงนี้ลงไปด้วย s ลบ1เพราะนั้นมันจะต้องคูณเข้าไป e กำลัง t ครับ 1t ก็เป็น e กำลัง 1t ครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวที่ 2 ครับ แน่นอนว่าคุณพอจะเดาได้ใช่ไหมเวลามันมีไซน์เนี่ย มันควรจะมี cos เอามันมี cos ก็ควรจะมีไซน์นี่ไงครับตัวไซน์ของมัน มันก็จะกลายเป็น 7 ครับ e กำลัง t เหมือนกันครับ กลายเป็นไซน์ไฮเปอร์โบลิกครับ 2t ส่วนตัวนี้ครับ ถ้าเขียนให้มันคุ้นๆหน่อย มันก็คือเศษ1ส่วน s เศษ1ส่วน s ครับ Laplace inverse ของเศษ1ส่วน s คืออะไร Laplace inverse ของเศษ1ส่วน s ครับ นี่ไงครับ ได้ 1 ถูกไหมครับ ได้ 1 เอาละเพราะฉะนั้นครับ ลาปาซ inverse ของเศษ1ส่วน s ตัวนี้ใช่ไหมครับ ลาปาซ inverse ของเศษ1ส่วน s ตัวนี้ได้ 1 เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับก็ควรจะต้องเป็น 1 ครับ แต่มันมีการแทนค่า s ตัวนี้ลงไปด้วย s ลบ1ใช่ไหมครับ มันก็เลยต้องคูณเข้าไปเท่าไหร่ครับ e กำลัง 1t ครับ เพราะฉะนั้น 1 ตัวนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะสับสน โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ไม่มีอะไรแปลกประหลาดครับ มันคือ 2 ครับ s กำลัง2 inverse Laplace ของ s กำลัง2ก็คือ t เฉยๆ ใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมลองไปเช็คอีกทีหนึ่ง Laplace inverse ของ s กำลัง2นี่ใช่ไหมครับ s กำลัง2ก็คือ1บวก1ถูกไหมครับ หารด้วย 1 ฝั่ง ก็คือหารด้วย 1 ก็คือ t กำลัง1นั่นเอง โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบประมาณนี้ครับ เรียบร้อย เห็นไหมแลดูเหมือนไม่ยากเนาะ ก็มันก็ไม่ยากนั่นแหละครับ โอเคนะ อ่ะ ลองดูตัวอย่างถัดมากันครับ ตัวอย่างที่ 5 ครับ เจอแบบนี้อีกแล้ว เจอแบบนี้อีกแล้ว ก่อนอื่นอยากให้เล็งตัวนี้ก่อนครับ s กำลัง2บวก 6s ครับ บวก 13 ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันควรจะเป็น s กำลัง2บวกกับ 6s ครับ บวกกับ 9 ครับ แน่นอนว่ามันก็ต้องบวกอีก 4 ใช่ไหมครับ มันก็คือ s บวก 3 ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ 2กำลัง2โอเคเนาะ เอาละเพราะฉะนั้นครับ ผมแนะนำว่าให้แยกส่วนเนาะ ก็ต้องเป็น Laplace inverse ครับ ของ s ครับ ส่วนด้วย s บวก 3 ทั้งหมดกำลัง2บวก 1 นะครับ แล้วก็ลบอยู่กับ Laplace inverse นะครับ ของ s ครับ ส่วนด้วย s บวก 3กำลัง2บวกกับ 2กำลัง2แล้วก็ตรงนี้ระวังผิดนะครับ มันมีลบนะครับ ตรงนี้มันเป็นบวกนะครับ เพราะนั้นต้องกลายเป็นลบครับ 9 ครับ Laplace inverse ครับ ของเศษ 1 ส่วนด้วย s บวก 3 ทั้งหมดกำลัง2บวก 2กำลัง2โอเค พวกสูตรลาปาซเราควรจะต้องคล่องสักนิดนึงนะครับ ถ้าไม่คล่องก็ไม่ต้องกังวล เพราะอย่างที่บอกเวลาสอบมันจะมีใบสูตรให้เนาะ เอาละอย่างก้อนนี้ครับ จริงๆแล้วมันก็คือ cos นะครับ ตัวนี้จะกลายเป็น cos เฉยๆ cos t เดียว ถูกไหมครับ เพราะตรงนี้มันบวก1กำลัง2 t เดียว แต่มันการเติมค่าลงไปด้วย s บวก3เพราะนั้นเลยต้องคูณเข้าไปด้วย e กำลังลบ 3t โอเค แล้วก็ลบครับ เอาละตัวนี้ก็หน้าตาเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วมันก็ต้องเป็น cos เช่นเดียวกัน ก็เลยกลายเป็น cos ครับ แต่กลายเป็น cos ของ 2t ครับ cos ของ 2t นะครับ แล้วก็การมีการเปลี่ยนค่าเป็น s บวก3ก็จะต้องคูณเข้าไป e กำลังลบ 3t นะครับ แล้วก็ลบ 9 ครับ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะต้องเป็น sin ครับ sin ของ 2t ครับ แต่ว่ามันมีการเติมลงไปด้วย s บวก3อีก เพราะนั้นจริงๆแล้วมันต้องมีการคูณด้วยอะไรครับ e กำลังลบ 3t เข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับ เรียบร้อยครับผม แต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับ ก็ไปเปิดดูสูตรเนาะว่าใช่ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ s ส่วนด้วย s กำลังสองบวก a กำลังสองได้เป็น cos at เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับผม นี่คือสมบัติที่ 1 สมบัติแรกนะครับ สมบัติการเลื่อนแบบที่ 1 นะครับ แล้วก็พบกันในวิดีโอหน้านะครับ